มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรในโปรแกรมบ้าง น่ากลัวจังเลย ฉันไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดี ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ ฉันจะเลือกปุ่มนี้ละกัน มันคืออะไรนะ มีหญ้าแหลมๆพุ่งออกมาด้วย แม่เจ้าคมมาก ว้าวโมนิก้ากดปุ่มแล้ว ว้าว ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ โอ้เจ็บจัง เธอดูจะไม่ชอบเท่าไหร่ ฉันคิดว่าฉันควรระวังในสิ่งที่ฉันเลือก ฉันต้องไม่พลาด ฉันต้องขอให้ตัวเองโชคดี เอาละ แล้วมันคืออะไรเนี่ยดูเหมือนขนสีชมพูเลย เออ น่าเบื่อ ว้าวในนี้สวยจังเลยและยังนุ่มอีกด้วย กำแพงน่าสัมผัสมากเลย โอ้ น่ารักจัง แต่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ฉันกำลังตกลงไป ช่วยฉันด้วย โอ้ นั่นเสียงอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นในนั้น ไงลิลลี่ ขอบคุณที่ช่วยรับฉันไว้นะ เธออยู่ในที่ที่ดีจังเลย โมนิก้าทำไมนี้ได้ไงเนี่ย ทุกอย่างต้องเข้ามากับที่เดิมแล้ว ดีขึ้นเยอะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนเริ่มเหรอ ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกอะไร งั้นก็ โมนิก้าเธอเป็นคนแรกอีกแล้ว โอ้พระเจ้า ว่าไง มันคืออะไรล่ะ เรื่องสำคัญแบบนี้ไม่ควรรีบร้อน จะเสกมันมาเดี๋ยวนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าวกล้วยสีดำ สุดยอดไปเลย โอ้ยหัวฉัน มันคืออะไรนะ กล้วยสีดำงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย แถมยังมีเยอะมากเลยเธอน่าจะโยนลงมาอย่างระมัดระวังกว่านี้นะ ฉันหวังว่ากล้วยพวกนี้จะอร่อยเหมือนกล้วยทั่วไป ฉันคิดว่าฉันควรจะลองดู มันดูน่ากินดี โอ้อร่อยจังเลย ครั้งนี้ฉันเลือกถูกแล้ว ฉันหวังมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ นั่นคืออะไรนะ เปลือกเหรอ ช่างไร้มารยาทจริงๆโมนิก้า ฉันขอโทษแต่ฉันไม่ที่ทิ้งนี่ ระวังด้วย มันเกือบโดนหน้าฉันแน่ ตอนนี้ก็เอาของเหลือเธอไปด้วย หยุดทิ้งขยะนะ ฉันจะไม่ทำความสะอาดมันเด็ดขาด ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนสกปรกแบบนี้ ไปหาลิลลี่ดีกว่า ขอบคุณนะที่มาหาฉันแต่ฉันตัดสินใจไม่ได้เลย ฉันคิดว่าฉันควรกดไปสุ่มๆไปเลย มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เธอโชคดีมากลิลลี่ ยินดีด้วย เธอได้รับนูเทลล่าสีชมพูขวดใหญ่ ฉันเองก็ไม่ปฏิเสธที่จะลองนะ ฉันน่าหนอมันอร่อยมาก โอ้ใช่ สุดยอดไปเลย เยี่ยมจริงๆ และตอนนี้ก็ได้เวลามอบให้เจ้าของที่ถูกต้องแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับมื้อเที่ยงแสนอร่อย มันคืออะไรนะทำไมมันเหนียวจังเลย กลิ่นหอมดีนะ และฉันชอบรสชาติแบบนี้ นี่คือนูเทลล่าจริงๆเหรอ ฉันโชคดีจัง กินให้อร่อยนะ เป็นไงเธอชอบไหม โอ้ใช่เลียนิ้วได้เลย ขอบคุณมาก ว้าวนูเทลล่าเยอะมากเลยบนพื้น ฉันจะกินมันให้หมดเลย อีมันสกปรกนะ สาวๆพวกเธอนี่ไม่มีมารยาทจริงๆ โมนิก้าฉันกลับลงเพราะเธอเลยเมื่อกี้นี้เปลือกกล้วยทำมันเต็มไปหมดเลย ใครจะเป็นผู้กล้าในครั้งนี้ล่ะ ฉันพร้อมแล้วที่จะลองแม้จะยังกลัวอยู่ ลิลลี่เธอตัดสินใจได้แล้ว ตั้งสติหน่อย เวลาจะหมดแล้วนะ ฉันเลือกแล้ว มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ให้เวลาฉันสัก2-3 วิเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอเลือกโซดา แสนอร่อย ยินดีด้วยนะ ฉันอยากจะลองเองเลยล่ะ แต่ฉันต้องให้เธอจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ฉันชอบมัน รสชาติถูกใจฉันเลย แต่ฉันคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะ ฉันหยุดไม่ได้นะ พอแล้ว มันเปียกเกินไปแล้วนะ สถานการณ์ควบคุมไม่อยู่ ฉันเปียกหมดเลย หยุดนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะหมดแล้วล่ะ ในที่สุด ฉันคิดว่าฉันจะเกือบทนไม่ไหวแน่ถึงเวลาตั้งสติแล้ว งั้นก็ไม่รบกวนแล้วนะ โอ้ย หัวฉัน ทำไมลิลลี่ถึงได้อะไรแปลกเสมอเลยนะ แต่ก็นะมันไม่ใช่ธุระของฉัน โมนิก้ากำลังรอฉันอยู่ ฉันเกือบจะเลือกปุ่มได้แล้ว ขอเวลาคิดอีกหน่อยนะ ใช่แล้วฉันกดแล้ว ทำได้ดีมากโมนิก้า ครั้งนี้เธอเลือกได้อย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร ว้าวเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก ยินดีด้วยนะ นี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย ฉันคิดว่าไม่ต้องใช้ฝาปิดอีกแล้วล่ะ แต่เบอร์เกอร์นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะมันเย็นมากเลย โอ้แต่ฉันมีนี่ด้วยนะ ฉันทำให้มันร้อนด้วยเตาแก๊ส ถูกต้องแล้วไม่ยากเลย แค่ต้องรออีกนิดหน่อย ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีมาก สิ่งที่สำคัญคืออย่ารีบร้อน ฉันสามารถได้กลิ่นหอมของขนมปังอุ่นๆแล้วล่ะ โอ้ไม่นะเบอร์เกอร์มันไหม้เป็นจุณเลย ฉันจะทำเป็นว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็แล้วกัน เธอจะไม่บอกใครใช่ไหม เอาเลยโมนิก้านี่เพื่อเธอนะ ที่เธอได้สดใหม่ที่สุดเลย เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันหายใจไม่ออก พอแล้ว หยุดที ตามใจเธอ ยังไงก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนนอนในเตาเผาถ่านเลย ฉันต้องอาบน้ำเลยนะเนี่ย ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ นกน้อยในกรงของฉันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สิ มันเลือกได้ลำบากมากเลย แต่เธอก็ทำมันได้ ลิลลี่ ฉันชื่นชมเธอนะ มาแล้ว เตรียมรับสิ่งที่คู่ควร อย่ากลัวไป เธอต้องชอบมันแน่นอน มันน่ากินมาก โอ้ หนักจังเลย หลังแทบหักแน่ วันนี้ฉันคงต้องไปนวดแล้ว ดูว่ามีกล่องยักษ์นี่สิ แม่เจ้า มันเริ่มแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว้าว มันคือบะหมี่ เจ๋งมาก ฉันไม่ควรกลัวแล้ว รสชาติก็เด็ดด้วย ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆบ้าง และมีเยอะมากเลย ฉันหิวสุดๆเลย ชาเลนจ์นี้ทำให้ฉันหมดแรงเลยอะฉันต้องเติมพลังแล้ว ฉันดีใจที่ทุกอย่างออกมาดี โอ้ ฉันเกือบลืมให้ตะเกียบนะ แต่ฉันเห็นว่าเธอไม่ต้องการมันแล้วล่ะ พระเจ้า นั่นพุงเหรอ อร่อยจังเลย ฉันกินอิ่มแปร่เลย ตอนนี้ฉันก็ต้องพักผ่อนได้แล้วล่ะ โอ้ยังมีบะหมี่เหลืออยู่ เยี่ยม ฉันจะไม่ปฏิเสธของกินอยู่แล้ว ทนดูไม่ไหวแล้ว สยองสุดๆเลย ฉันไปหาโมนิก้าดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนฉันยังคิดอยู่ การเลือกมันยากมากเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะเลือกปุ่มนี้แหละ ฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง ฉันดีใจที่ยินนะกล้าหาญมาก ถ้าอย่างนั้นเธอก็ได้ตาของฉัน กลัวเหรอ ฉันคิดว่าฉันเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ เธอเชื่อไหมว่านี่เป็นตาของฉัน ฉันแค่ล้อเล่นนะ มันคือเยลลี่ลูกตาต่างหาก และดูเหมือนว่ามีสอดไส้ข้างในด้วยนะ มาดูกันดีกว่า ว้าวใช่แล้ว มีแยมอยู่ข้างในด้วย น่ากินมากเลย โอ้ต้องลองแล้วล่ะ สุดยอดโมนิก้าเธอจะรักมัน งั้นก็เริ่มกันที่ไส้ก่อนแล้วกันนะ ที่สำคัญคืออย่าทำลูกตาตก มันหนักมาก ดูเหมือนมีบางอย่างไหลลงมาล่ะ ฉันสงสัยจะมันคืออะไรกลิ่นหอมมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นแยมหวานๆนะ ว้าว อย่าหยุดนะ ฉันอยากกินอีก ดีมากเลย เธอไม่รู้หรอก ฉันดีใจมากนะที่เลือกได้ถูกต้องนะ ยินดีนะโมนิก้า โอ้ฉันถือลูกปลาไม่ไหวแล้ว โทษทีเป็นไงบ้าง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอามันออกไปแล้วเข้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องดูมันใกล้ๆนะ แล้วก็สัมผัสด้วย ฉันจะลองชิมดู แล้วมันคือ ว้าว มันคือเยลลี่ สุดยอด แล้วต้องกินมันกับแยมด้วย เป็นการผสมผสานที่ยอดเยี่ยม ฉันได้โชคดีจริงๆโอ้ฉันนึกว่าฉันทำเธอบาดเจ็บแล้ว ดีเลย ไม่งั้นฉันคงต้องโทษตัวเองนะแต่มันสกปรกมาก มันดูน่าขยะแขยงมากเลย ฉันไม่อยากเห็นมัน เยลลี่ลูกตาใหญ่สุดๆเลย นี่พอให้ฉันกินไปอีกนานเลย สุดยอด
โมนิก้า เคที่ และเทสกำลังมีช่วงเวลาที่ดี
Huh?
เท็ดคือคนที่มีความสุขที่สุดเพราะข้างหน้าเขามีภูเขาเบอร์เกอร์อยู่ โมนิก้าเพิ่งกลืนเบอร์เกอร์ชิ้นน้อยของเธอเข้าไป มันเร็วมาก เคที่ก็ไม่แพ้กันเธอโชว์ความสามารถในการทำลายล้างอาหารอย่างรวดเร็ว ดูดีใช่ไหม เท็ดก็อยากทำให้มันน่าประทับใจเช่นกันเขาเริ่มจากการสร้างตึกเบอร์เกอร์ ที่เราทุกคนนั้นฝันอยากจะทำสักครั้ง การสร้างก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องทำให้แน่ใจว่าเบอร์เกอร์มันจะไม่หล่นลงมา
Ooh. Oh.
และมันก็ตั้งอยู่ได้ไม่นานแต่ต้องขอบคุณที่รสชาติมันยังดีอยู่ โอ้โหเอาจริงเหรอเมนทอสกับโค้ก เราทุกคนรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สองสิ่งนี้รวมตัวกัน ด้วยความกลัวและมือที่สั่นของเท็ดเขาเปิดกระป๋องโค้ก นั่นไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เลย แต่ทุกคนก็โล่งใจนะ และเท็ดก็ดื่มน้ำของเขาอย่างสบายใจ โอเคถึงตาเคที่แล้วและมันจะตื่นเต้นขึ้นเพราะโทษของเธอนั้นใหญ่มาก บูมหวังว่าเธอจะสดชื่นนะ แต่แย่จังไม่มีน้ำเหลือให้เคที่ดื่มเลยแต่ถ้าเธอรีดออกจากเสื้อผ้าของเธออาจจะยังเหลือ ท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดเราเหลือโมนิก้า
Mm-hmm.
นั่นจะต้องเป็นการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ บางทีพวกเธออาจจะอยากถอยห่างจากจอนะ นั่นไง มันระเบิดแล้ว ทุกคนเปียกไปหมดเลยเด็กๆอย่าลองทำที่บ้านนะเพราะผู้ปกครองจะไม่สนุกกับผลลัพธ์ที่ได้แน่นอน เรามีไอศครีมเรามีช้อน
Hmm.
แต่ขนาดของสองสิ่งเนี้ยไม่เข้ากันเลยใช่ไหม ทุกคนในกลุ่มของเราถูกเสิร์ฟด้วยคู่ตลกๆนี้ โมนิก้าลองตักไอศครีมของเธอด้วยช้อนแต่มันก็ไม่เข้าสักที เธอโยนช้อนทิ้งและเริ่มกินไอศครีมด้วยนิ้วมือ มันค่อนข้างจะอีนิดนึงนะ
Bleh.
แต่กับไอศครีมมารยาทของเธอก็หายไป ทุกอย่างที่เท็ดได้รับมันลงตัวมาก ช้อนขนาดกลางไอศครีมขนาดกลาง แต่เลอะเทอะจริงๆนะเท็ด สำหรับเคที่เธอได้รับไอศครีมไซส์ยักษ์ แต่คงต้องใช้เวลาเป็นปีที่จะกินให้หมดด้วยช้อนอันเล็กกระจิ๋วเดียว สองคนที่เหลือก็นั่งรอไป เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย1 วัน1 อาทิตย์หรือ1 ปี โอ้เธอถูกแช่แข็งไปแล้ว อาหารอะไรเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่อาหารในฝันของเท็ดเหมือนกัน ทำไมอาจารย์อาหารของเท็ดถึงว่างเปล่าแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม ไม่มีใครมีความสุขกับของที่ได้รับเลยแต่โมนิก้าก็รู้ดีว่าลูกกวาด1 เม็ดก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย เท็ดเธอไม่หิวใช่ไหม แต่ทุกคนก็หิวเหมือนกันหมดแหละ เขาก็เลยโชว์กินไปเลย
Mm-hmm.
ทุกอย่างมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ แล้วเรามาได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าฝนจะตกในห้องนี้นะ อาจจะไม่ใช่ฝนธรรมดาแต่มันเป็นฝนลูกกวาด ฉันหวังว่าจะให้ฝนตกมาเป็นลูกกวาดแบบนี้ตลอดไปเลย ถ้ามีฝนลูกกวาดและไอศครีมมันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
Yeah.
เท็ดโมนิก้าเกิดอะไรกับใบหน้าของเธอ โอ้ใช่ลูกกวาดเข้าไปข้างในไง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ พอถึงเวลากินของพวกเราแล้ว คิทแคท พวกเธอชอบแท่งขนมหวานกรอบๆนี้ไหมนี่ไงยิ่งมีช็อกโกแลตมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยมากเท่านั้น คิทแคทเหล่านี้ทำให้โมนิก้าคลั่งไปเลย โมนิก้าต้องใจเย็นๆนะ แต่เท็ดน่ะสิเขากำลังจะเริ่มกินคิทแคทแท่งเดียวของเขาแล้ว เสียงกรุบกรอบแบบนี้ช่างดีจริงๆ เคที่เธอน่ะชอบเล่นใหญ่นะ ถ้านี่คือวิธีการกินของเธอ เธอกำลังทำให้เท็ดกลัวนะและพวกเราที่ดูอยู่ด้วย โอเคตอนนี้จะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว โมนิก้าและคิทแคทของเธอ พวกเธอดูสิเธอรู้ดีว่าเธอต้องทำยังไงเพื่อเพิ่มความอร่อย ช่างเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะทำมันเธอต้องใช้พลังวิเศษแบบโมนิก้าด้วยนะ นั่นจะต้องเป็นซุปที่หวานมากๆแน่เลย ไข่มันห่างไกลจากความอร่อยเลยนะเนี่ยไม่เหมือนช็อกโกแลตครั้งที่แล้วเลย บางทีพวกเขาทั้งสามคนอาจจะชอบไข่ก็ได้หรือเปล่านะ แต่ฉันว่าไม่นะ เคที่เป็นคนที่กล้าที่สุดเธอจะเริ่มกินแล้ว อิ่วไข่สดๆเข้าไปในปากแล้วมันช่างน่าสะอิดสะเอียน
Mm-mm.
เท็ดจะไม่ทำตามเธอแน่นอนและเขาก็มีไอเดียที่เขาคิดว่ามันดีมากเดี๋ยวเธอจะได้เห็นกัน เท็ดระวังหน่อยสิ แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงกันนะ น้ำไข่ปั่นเหรอ มันก็ออกมาดูดีนะแต่ยังไงรสชาติมันก็คงแย่อยู่ดี จะคาดหวังอะไรได้ล่ะ
Oh no!
What?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเธอรู้ไหม ฉันคิดว่ามันเป็นสถานที่พิเศษสำหรับคนที่เพิ่งผ่านรอบไข่ไปได้ แต่แล้วโมนิก้าล่ะ
Mm-mm.
เธอไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกที่รัก เธอเพิ่งล้มลงไปในสระที่มีแต่ไข่ช่างเป็นการล้มที่น่าทึ่ง ไข่เต็มไปหมดเลยทั้งหน้าผมและเสื้อผ้าของเธอ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะหัวเราะใส่เพื่อนนะ โอ้ฉันว่าพวกเธอทั้งสามคนต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ โอ้ไม่นะพริกมันจะไม่มีอะไรง่ายๆแล้วใช่ไหม และสำหรับพวกเขาทั้งสามคนรอบนี้จะเป็นรอบที่เผ็ดร้อนแน่นอน โดยเฉพาะเท็ด
Oh no!
ฉันเข้าใจเธอนะแต่เธอก็รู้ว่าเธอเข้ามาใน challenge นี้เธอจ้องเจออะไร เคที่ลองกัดคำเล็กๆที่พริกของเธอเธอก็รู้สึกถึงความเผ็ดร้อนทันที
Oh! Bleh.
โมนิก้าหยิบพริกของเธอขึ้นมาและลองกัดดูทั้งสามอันในทีเดียวเธอช่างกล้าจริงๆ รีบๆล้างความเผ็ดด้วยน้ำเปล่าเดี๋ยวนี้ เท็ดรู้ดีว่าอะไรที่รอเขาอยู่แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว กินเลยเธอหันกลับหลังไม่ได้แล้ว สิ่งเดียวที่จะดับไฟในปากของเขาได้ก็คือน้ำในเหยือกนี้ ยังดีนะที่เขาได้น้ำเหยือกใหญ่มาก เท็ดที่น่าสงสารเขาคงต้องขอเวลาพักสักแป๊บแล้ว แค่นี้หรอหมากฝรั่งชิ้นเดียว เท็ดแน่นอนว่าเขาได้เยอะกว่า แต่คนที่ได้มากที่สุดก็คือโมนิก้า
Bleh.
เคที่ไม่รอแล้ว เธอเอาหมากฝรั่งชิ้นเดียวของเธอเข้าใส่ปาก
What?
แต่ว่าเธอก็เป่าลูกโป่งไม่ได้ แต่เท็ดจะแสดงให้ทุกคนดูว่าเขาจะเป่าลูกโป่งยังไง เขาค่อนข้างชำนาญเลย แต่เดี๋ยวมาดูกัน ลูกโป่งจะออกมาแล้ว ออกไหม เท็ดไม่เป็นไรนะ ทำความสะอาดไปก่อนละกัน โมนิก้าไม่ลังเลแล้ว เธอจะใส่หมากฝรั่งทั้งหมดที่มีเข้าไปในปากเลย เธอจะแสดงให้เห็นว่าเธอเป่าลูกโป่งได้ดีกว่าเท็ด นี่อาจเป็น world record ได้เลย ใครก็ได้โทรหากินเนสทีโมนิก้าติดอยู่กับลูกโป่งของเธอ และเริ่มลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ลอยไปอีก เที่ยวให้สนุกนะ และจับไว้ให้แน่นๆล่ะ เยลลี่หมีตัวน้อยๆ
Huh.
เจ้าเยลลี่หมี ตอนนี้มีถ้วยที่เต็มไปด้วยเจ้าเยลลี่หมี ยิ่งมองใกล้ๆยิ่งน่ากิน เคที่อยากโชว์กินเจ้าเยลลี่หมีให้ทุกคนดู ถึงเธอจะไม่มีเยลลี่หมีเยอะ แต่เธอก็ทำให้มันน่าจดจำ เท็ดก็ชอบเล่นกับอาหารของเขาเหมือนกัน แต่ถ้าแม่ของเขาเห็นคงโดนดุแน่ แต่มันก็น่าสนุกนะ
Hmm.
สาวๆอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ มันไม่สนุกหรอ
Oh.
โมนิก้ากำลังมีความสุขสุดๆ พวกเธออยากมาลองแทนที่พวกเธอไหม เธอเริ่มกินอย่างมุมมามด้วยสองมือ แต่ด้วยความตะกะก็ทำให้เธอหมดสนุก เธอเคยเจอกับสถานการณ์เหนียวๆแบบนี้ไหม ใครมีไอเดียที่จะทำให้มือของเธอหลุดออกจากก้อนเหนียวๆบ้าง?